อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สำหรับใครที่เคยกินก๋วยจั๊บแบบเดิมๆผมจะมาเปลี่ยนเป็นก๋วยจั๊บผัดซีอิ๊วขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเรามาหั่นคะน้าก่อนเลยครับ หั่นใบคะน้าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยครับใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมสับครับ ผัดให้กระเทียมของเราเหลืองหอมครับ ใส่น้ำหมูลงไปครับ ใส่คะน้าลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จากนั้นครับใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปครับ เพิ่มความเข้มข้นด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ ตัดรสด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตาฉลากทองครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ น้ำตาลทรายครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่ไข่ครับ เดี๋ยวเรายีไข่ให้แตกครับ กลับด้านครับไข่ของเราจะได้สุกทั่วๆครับ ตอนนี้ผัดซีอิ๊วของเราส่งกลิ่นหอมมากเลยครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ใส่จานลงไปเลยครับโอ้ยร้อนๆหอมๆเลยครับ โรยหน้าด้วยหนังไก่กรอบครับ เพิ่มหนังไก่กรอบเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก๋วยจั๊บผัดซีอิ๊วลองทำกินกันดูนะครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว